ว่าการอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเกิดเหตุยิงปะทะและก็ลอบวางระเบิดทำให้เจ้าหน้าที่อสเสียชีวิตสองนายบาดเจ็บสิบสองนาย นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและประณามการใช้เหตุความรุนแรงในครั้งนี้ ซึ่งยังมีเหตุป่วนในอีกหลายพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีของคืนวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีคนร้ายจำนวนกว่า สิบ คนพร้อมอาวุธปืนครบมือ นั่งโดยสารรถยนต์กระบะหนึ่งคัน และรถเก๋งหนึ่งคัน ขับผ่านมาทางถนนหน้าโรงเรียนสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ซึ่งอยู่ติดกันกับที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลก ในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก มีรถยนต์กระบะขับนำหน้า เมื่อถึงบริเวณจุดตรวจหน้าที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลก คนร้ายที่นั่งรถกระบะหลังจำนวน หกถึงเจ็ด คนได้ลงจากรถ จากนั้นรถเก๋งของคนร้ายที่ขับตามไล่หลังมาได้จอดและมีคนร้ายอีก ห้าถึงหก คนได้ลงจากรถ คนร้ายทั้งสองกลุ่มได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอสุไหงโกลกที่กำลังเข้าเวรยามอยู่ด้านหน้าประตู ก่อนที่คนร้ายจะขับรถเก๋งซึ่งได้เตรียมสำหรับการประกอบคาร์บอมไว้ไปจอดที่บริเวณหน้าอาคารห้องประชุม คนร้ายทั้งสองกลุ่มที่อยู่ด้านนอกได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่พร้อมกับมีการขว้างระเบิดไปป์บอมจำนวน สามถึงสี่ ลูกเข้าไปภายในที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลก และคนร้ายขี่รถเก๋งคาร์บอมไปจอด แล้วก็รีบวิ่งหนีออกมาจากภาพวงจรปิดก็เห็นลักษณะของการก่อเหตุของคนร้ายได้อย่างชัดเจน ก่อนที่จะมีเสียงระเบิดคาร์บอมดังขึ้น บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลก คนร้ายได้ใช้ รถยนต์กระบะในการหลบหนีออกไป ซึ่งลักษณะการก่อเหตุในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการก่อเหตุอย่างอุกอาจกลางเมืองสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส และมีภาพวงจรปิดที่จับความเคลื่อนไหวได้ อีกทั้งยังมีการตั้งข้อสังเกตถึงการเข้าโจมตีของกลุ่มคนร้ายที่มาพร้อมรถกระบะสามารถที่จะผ่านด่านตรวจต่างๆมาได้อย่างไร ทั้งๆที่เป็นช่วงเวลา เพียงหัวค่ำซึ่งอยู่ในพื้นที่กลางเมืองสุไหงโกลก ส่วนเจ้าหน้าที่อสหลังจากเกิดเหตุได้มีการประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัย หมู่ทานน้ำใจสุไหงโกลกเข้าสนับสนุนจุดเกิดเหตุ มีการลำเลียงผู้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลสุไหงโกลก ซึ่งมีอสเสียชีวิตสองนาย คือหมู่ใหญ่มูฮัมหมัดซาบรีนัสวัน และอสทศพลพายพิมพ์ ผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเก้านาย คือหมู่ใหญ่ทำกำพลวงนคร หมู่ใหญ่ณรงค์รัตรึงสุนทรี หมู่ใหญ่ธวัชชัยชัยศรี อส มาดารีตาเยะ อสอภิชัยบุญจีน นายสุดริฟลีวาจิ อสอีสุวรรณบินมะมิง และประชาชนสองราย คือนายจิรพัฒน์อาแวสือแม่ และนางรัชนีวันจุ้ยทอง สำหรับหลังเกิดเหตุแล้วพันเอกเจษฎาวิทย์อินทรประพันธ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลกและนายดุสิตคงสุขปลัดอาวุโสรักษาราชการแทนนายอำเภอสุไหงโกลกประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุคนร้ายได้ลอบนำถังแก๊สปิกนิกที่ บริได้ไปวางไว้บริเวณหน้าอู่จรัญถนนโต๊ะลือแบเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกด้วยซึ่งเบื้องต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งรายบ้านของประชาชนได้รับความเสียหายส่วนรถยนต์ไม่ได้รับความเสียหาย ก็มีบ้างซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้กันพื้นที่ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบในวันพรุ่งนี้ ส่วนพื้นที่อำเภอสุไหงปาดีก็ได้เกิดเหตุขึ้นช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีคนร้ายได้ลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าที่บริเวณหัวสะพานบ้านตลิ่งสูงหมู่เก้าตำบลสุไหงปาดีอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสส่งผลให้เสาไฟฟ้าหักโค่นทั้งสองต้นเบื้องต้นไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องในการพื้นที่เข้าตรวจสอบในวัน ในเช้าวันนี้ โดยทางนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้แสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อสที่อยู่ในการดูแลของกระทรวงมหาดไทยซึ่งเหตุเบื้องต้นก็พบมีผู้เสียชีวิตสองนายและผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งทางนายอนุทินได้เปิดเผยผ่านนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าเสียใจอย่างสูงต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและมีความห่วงใยผู้ได้รับบาดเจ็บทุกนายขอให้นายอำเภอผู้ราชการจังหวัดในพื้นที่ดูแลมีการเยียวยาการรักษาพยาบาลตามรายละเอียดที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มที่แต่ได้ห่วงใยประชาชนในพื้นที่วงและผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสดูแลความปกครอง อสสมุทรปาดีเช้าวันนี้มีการเข้าไป ตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุอีกครั้งเช่นกันที่อยู่ในการ เหตุระเบิดที่รุนแรงสำหรับพื้นที่ที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลกโดยรอบหลายความเสียหายได้รับความเสียหายหลายอาคารด้วย